สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะสำหรับเมนูต่อไปนี้นะคะ จะเป็นเมนูน้ำพริกนะคะ ที่พี่ปูได้หนังสือนะคะ ที่เขาแจกเป็นวิทยาทานมานะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูจะลงคลิป และก็วิธีทำนะคะ ตามหนังสือเล่มนี้ ทุกประการนะคะ ในเรื่องของสูตรนะคะ แต่ว่าเทคนิคการทำนี่พี่ปูมีการปรับใช้นะคะ เพื่อให้มัน save ระยะเวลาแล้วให้มันเข้ากับยุคกับสมัยมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าอัตราส่วนจะเป็นตามที่หนังสือเล่มนี้บอกนะคะ บางเมนูพี่ปูยังไม่เคยรับประทานนะคะ แต่บางเมนูนะคะ พี่ปูได้ทำคลิปลงไปแล้วนะคะ ซึ่งวิธีการของพี่ปูอาจจะแตกต่างกับเขานะคะ แต่หลังจากนี้ไปนะคะ ที่ท่านผู้ชมได้พบหน้าพี่ปูในแบบนี้นะคะ พี่ปูจะทำตามแบบหนังสือนะคะ ก็คือเป็นสูตรของหนังสือนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปปรับสูตรของเราเองนะคะ ให้เป็นรสชาติที่เราชอบและรสชาติที่ใช่นะคะ ไปพบน้ำพริกของพี่ปูได้เลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ พบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะท่านผู้ชมเป็นเมนูง่ายๆอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าครัวพี่ปูเนี่ยนะคะ เน้นการทำตามวัตถุดิบที่มี เพราะฉะนั้นความงกอะไรก็บวกกันนะคะ ผสมกันน้ำพริกก็จะเจอเป็นน้ำพริกง่ายๆที่พี่ปูมีวัตถุดิบก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ปูเข้าตาจนไปถึงที่จะต้องทำน้ำพริกยากๆค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ตอนนี้มีอะไรที่มันทำได้ตามสูตรที่เขาบอกพี่ปูจะจัดให้กันแล้วกันนะคะเนื่องจากว่าพี่ปูกินปลาเผานะคะ วันพ่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อปลาเหลือนะคะ อย่าหวังว่าจะทิ้งนะคะ ความงกเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ เราจะไม่ยอมทิ้งนะคะ เราก็จัดเมนูถัดมาเลยนะคะ เป็นน้ำพริกปลาสดนี่แหละนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพริกขี้หนูแท้นะคะ เป็นพริกขี้หนูแท้ซึ่งวันนี้เม็ดจะใหญ่หน่อยนะคะ พี่ปูก็จะใช้สิบเม็ดนะคะ ตามสูตรของเขานะคะส่วนอันนี้นะคะเป็นหอมแดงนะคะ เขาใช้เจ็ดหัว ซึ่งพี่ปูคิดว่าสมัยโบราณเขาคงไม่ชอบหอมแขกหัวใหญ่ๆแบบเรานะคะ เจ็ดหัวก็เดาว่าเป็น หัวแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ส่วนกระเทียมนะคะ ก็อีกแหละ จริงๆแล้วก็คงจะใช้กลีบเล็กนะคะ ประมาณแปดกลีบนะคะ พี่ปูจะใส่สูตรที่แท้จริงไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ พี่ปูก็มีการเดาบ้าง เอ่อ ชอบคิดตามนะคะว่าสมัยก่อนใครจะใช้กระเทียมหัวใหญ่แบบนี้ล่ะคะ เขาก็ใช้กระเทียมหัวเล็กๆนะคะ ซึ่งมันก็ให้ความหอม แต่ว่าพี่ปูไม่มีนะคะ พี่ปูก็เลยลดปริมาณจากแปดนะคะ ลงมาเหลือห้านะคะ เพราะว่ากระเทียมพี่ปูกลีบใหญ่นะคะ มันจะไปยากอะไรล่ะคะ ทำกันเลยค่ะ ตอนนี้มีอะไรก็จัดก่อนนะคะ เท่าที่พี่ปูดูสูตรน้ำพริกนั่นนะคะ มันใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะ เพิ่มนู่นนิดนี่หน่อยอะไรนะคะ แต่ว่าเราก็จะบอกรสชาตินะคะ ตามที่เขาใส่ดูไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนการทำคลิปเนี่ยบางคนก็ สามารถดูแล้วก็ไปทำได้เลยนะคะบางคนขี้เกียจดูก็ดูสูตรคลิปใต้ล่างเลยนะคะในส่วนไหนที่พี่ปูทำเอ่อเขาเรียกว่าซ้ำนะคะสำหรับเอ่อ เอฟ ซี เก่านะคะก็กดข้ามได้ไม่ว่ากันนะคะส่วน เอฟ ซี ใหม่นะคะก็ดูไปนะคะตลอดคลิปเลยก็ได้นะคะพี่ปูไม่หวงนะคะ เขาบอกให้เราเอ่อก่อไฟนะคะเผานะคะใส่ใบตองเนี่ยนะคะห่อมันก็จะหอมดีนะคะใครสะดวกก่อไฟก็จัดได้เลยนะคะพี่ปูไม่สะดวกนะคะพี่ปูสะดวกแบบนี้พี่ปูก็ทำแบบที่พี่ปูสะดวกนี่แหละค่ะ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตเอ่อน้ำพริกของไทยเรามันก็ไม่มีอะไรนะคะหอมกระเทียมกะปิ ข่าตะไคร้อะไรอยู่แบบนี้นะคะวนมาวนไปกันนะคะ ส่วนรสชาติเป็นเรื่องของความชอบค่ะเหมือนเดิมนะคะพี่ปูก็จะคั่วเอ่อของที่ต้องใช้เวลาก่อนนะคะเดี๋ยวพริกพี่ปูจะใส่ทีหลังนะคะไม่งั้นมันจะไหม้นะคะ เราก็คั่วนะคะ ให้สุกก่อนนะคะ จริงๆถ้าใช้ไฟอ่อนๆนะคะเขาจะเรียกว่าสุกสนิทหรือว่าละอุนะคะ อย่าไปใช้ไฟแรงมันก็จะดำแต่ข้างนอกนะคะข้างในก็ยังไม่ได้ที่ ใครที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงจะเห็นตลอดนะคะว่าพี่ปูทำแบบง่ายๆแบบนี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามานะคะก็ลดขั้นตอนการผลิตนะคะไม่ต้องไปก่อไฟตั้งเตาให้มันลำบากลำบนนะคะแม่บ้านยุคใหม่ก็ต้องทำให้เร็วแล้วก็ให้อร่อยด้วยนะคะเอาแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะใส่พริกลงไปแล้วนะคะ น้ำพริกสูตรเขาเนี่ยนะคะพี่ปูบอกได้เลยว่าค่อนข้างง่ายนะคะแล้วหลังจากที่พี่ปูทวนสูตรนะคะแล้วปรับรสชาติเข้ามาบ้างนะคะถือว่าของเขาใช้ได้นะคะอร่อยหลายๆเมนูที่ทำไปนี่ถือว่า work เลยค่ะ ได้ที่แล้วนะคะพริกของเราสีสันสดใสนะคะแล้วก็ละอุแล้วพี่ปูจะไปดำเนินการต่อแล้วนะคะ พร้อมนะคะพร้อมค่ะใส่ลงไปเลย ดีนะคะว่าพี่ปูมีพ่อเป็นที่พึ่งนะคะในการลองสูตรนะคะไม่งั้นพี่ปูเบื่อตายเลยต้องกินน้ำพริกทุกวันนะนะไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเราจะตำกันเลยนะคะพี่ปูบอกก่อนนะคะว่าสูตรโบราณเนี่ยนะคะพี่ปูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ใส่น้ำมะนาวนะคะในสูตรในหนังสือเนี่ยไม่ใส่ค่ะใส่แค่น้ำตาลทรายกับน้ำปลานะคะซึ่งพี่ปูไม่ชอบทานแบบนั้นนะพี่ปูก็จะต้องใส่มะนาวของพี่ปูลงไปนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะบอกว่าเอ่อสูตรของพี่ปูใส่มะนาวไปกี่ช้อนนะคะส่วนใครอยากทำแบบโบราณดั้งเดิมนะคะก็ทำใต้สูตรได้เลยพี่ปูจะใส่หมายเหตุไว้นะคะว่าสูตรเขาไม่มีน้ำมะนาวค่ะ นี่นะคะเนื้อปลานะคะที่พี่ปูเอ่อ อบเกลือกินนะคะพี่ปูก็มันเหลือพี่ปูก็แกะไว้แต่ในสูตรของเขาเขาก็เอาปลานิลนะคะไปต้มแล้วก็แกะนะคะไอเรามันก็คนงกนะคะเสียดายนะคะเลยจัดน้ำพริกนะคะในสูตรถัดมาจากวัตถุดิบที่เราเหลือจากการทานร่วมกันเลยนะคะ พี่ปูใช้ถ้วยตวงในการใส่ปลานะนะคะ เพราะว่าให้เอ่อเข้าใจตรงกันว่าเป็นถ้วยชนิดนั้นนะคะ ไม่งั้นมันกะปริมาณลำบากนะคะ จริงๆมันก็ถ้วยบ้านใครบ้านมันสมัยโบราณเขาก็คงไม่ได้ใช้ถ้วยตวงหรอกเอาง่ายๆนะคะ พี่ปูก็จะใส่ตามสูตรเขาไปก่อนนะคะ น้ำปลานะคะ เขาให้ใส่น้ำปลาไปสองช้อนกินข้าวเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอบชิมซิว่าสูตรโบราณจริงๆมันเป็นยังไงนะ พี่ปูก็ใส่น้ำตาลทรายไปสองช้อนชากับน้ำปลาสองช้อนกินข้าวนะคะ ใส่ไปแล้วนะคะ ตามสูตรโบราณเขาก่อนแล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ มันเป็นน้ำพริกปลาสดนะคะ ถ้าตำแล้วเข้ากันจนมีความรู้สึกว่าน้ำตาลน่าจะละลายแล้วเดี๋ยวพี่ปูจะลองชิมรสของเขาซิว่าถ้าไม่ใส่มะนาวมันออกมาเป็นอย่างไรนะคะ อืมมันก็หอมน้ำปลานะคะ มีความหวานนิดๆก็น่าจะโอเคนะ แต่พี่ปูขอเติมมะนาวหน่อยนะคะ พี่ปูชอบรสที่ใส่มะนาวด้วยก็คือสามรสนะคะ พี่ปูจะใส่น้ำมะนาวไปนะคะ แต่ว่าเราใส่ทีละช้อนแล้วชิมเอานะคะ เมื่อกี้ให้แม่ชิมแล้วว่าถ้าไม่ใส่มะนาวเป็นไงแม่บอกก็อร่อยแปลกๆไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นะแม่บอกว่าแต่ก็อร่อยนะสูตรเขาอะทีนี้ใครอยากลองแบบไหนก็ไปลองนะคะ เดี๋ยวพี่ปูชิมอีกนิดนึง พี่ปูไม่รู้ว่าใครกินแบบไหนนะคะ แต่บ้านพี่ปูขอใส่มะนาวสองช้อนกินข้าวกันแล้วกัน ลงตัวค่ะ ส่วนความเผ็ดเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกให้ใส่สิบนี่คือรสกลางๆของเขานะคะ แบบที่เราบอกแล้วว่าเราจะลองสูตรนะคะ ตามหนังสือนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ใส่ไปได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ ในเรื่องรสชาติความชอบต่างกัน ชิมอีกทีนะคะ หลังจากใส่น้ำมะนาวไปอีกหนึ่งช้อนกินข้าว อือหือกินกับผักดิบนี่โอเคแล้วนะคะ สุดยอด พี่ปูจะพอในสูตรนี้แหละ ไปจัดผักกันเลยดีกว่าค่ะ ในที่สุดน้ำพริกของพี่ปูนะครับ น้ำพริกปลาสดก็เรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะคะ เพราะพี่ปูยังไม่ได้รับประทานนะคะ พี่ปูก็มีผักต้มนะคะ จะเป็นดอกแครหรือว่าแครอทหรือว่ากระเจี๊ยบแล้วก็ไข่ต้มนะคะ คือเท่าที่มีแหละก็จัดตามจริงนะคะ ที่จะต้องทานนะคะ ส่วนใบบัวบกนะคะ พ่อพี่ปูชอบนะคะ เดี๋ยวพี่ปูก็จะมีเอ่อผักดิบกรอบๆนะคะ แตงกงแตงกวามาแอมแล้วแต่ใครชอบต้มก็กินไปนะคะ ใครชอบดิบก็กินไป ตามความชอบของคนในบ้านก็แค่นั้นเอง ไม่ยากใช่ไหมคะ พี่ปูบอกแล้วว่าการทำน้ำพริกเนี่ยนะคะ บางคนมองว่าโอ้โหตำน้ำพริกมันยุ่งยากนะคะ ไม่ยากเลยในสูตรของพี่ปูลองทำดูสิคะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ